ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลกรเพื่องทอง ชื่อเล่นชื่อแก้ม อายุ 11 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอ้อกระทิงค่ะ เป็นบุตรของนายสวนเฮืองทอง และนางสาวพัชรินทองงามค่ะ ความคิดริเริ่ม เริ่มมาจากที่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผักสวนครัวอยู่แล้ว จึงได้เข้าร่วมกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนบ้านอ้อกระทิง เพื่อร่วมเข้ากิจกรรมด้านการเกษตร กับเพื่อนๆ เมื่อเข้าร่วมกลุ่มแล้ว ได้เรียนรู้ทักษะด้านการเกษตรต่างๆ ได้รู้จักการวางแผน การจดบันทึก และนำไปปรับใช้กับที่บ้านทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ผลงานและความสำเร็จ การปฏิบัติงานกิจกรรมรวมด้านการเกษตรในโรงเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบการทำแปลงปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน แล้วก็จะสอนเพื่อนทำในการแปลงปลูกผักเกษตร การปฏิบัติงานกิจกรรมกลุ่มย่อย ทำหน้าที่ในการดูแลรดน้ำผักผลไม้ และจำหน่ายผลผลิตรวมทั้งการจดบันทึกการจำหน่ายผลผลิต การปฏิบัติกิจกรรมส่วนบุคคล ช่วยที่บ้านเก็บผลผลิตและบรรจุใส่ถุงนำไปจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีความสนใจในเรื่องการประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ จึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มนิทานคุณธรรม ฝ่ายสร้างฉากนิทาน และคัดแยกขยะเข้าร่วมโครงการธนาคารขยะของโรงเรียน เพื่อเก็บเป็นเงินออม จากการที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร โดยกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรประกอบไปด้วย การจดบันทึกการปฏิบัติงาน และการประชุมกลุ่มยุวเกษตรกร ซึ่งมี 3 ภาค คือภาคบริหารงาน ภาคความรู้ และภาคบันเทิง ทำให้ได้รับความรู้จากหน่วยงานต่างๆ หรือผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ สามารถนำไปปรับใช้กับตนเองและที่บ้านได้ กิจกรรมที่ได้เรียนรู้จากการเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ได้แก่การวางแผนการทำงาน การจดบันทึก การปลูกผักในโดม การนำใบไม้ในโรงเรียนและก้อนเชื้อเห็ดที่ไม่ให้ผลผลิต แล้วมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ด้านความเป็นผู้นำและเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกของธนาคารขยะ ช่วยคุณครูในการจดบันทึกน้ำหนักของขยะ เพื่อคาดคะเนราคาส่งต่อไปให้ฝ่ายจัดทำบัญชี เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการปลูกผักให้รุ่นน้อง ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นแกนนำกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นต้นแบบในการกำจัดขยะด้วยหลัก 3R Reduce ลดการใช้ ใช้เท่าที่จำเป็น หรือลดของเสีย Reuse ใช้ซ้ำ เพื่อยืดอายุการใช้งาน และใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ การนำความรู้มาใช้จากปุ๋ยหมักทำมาจากเศษใบไม้ วัสดุทางการเกษตรต่างๆ ได้นำความรู้ไปใช้ที่บ้านและโรงเรียน พอมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนก็ลองไปนำทำที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกๆคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดม